โอ้ยโยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม Attack on Titan Mobile อันนี้อีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็น EP ที่ 30 ของเกม Attack on Titan Mobile แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกข่าวดีให้ทุกคนรู้ครับ ซึ่งข่าวดีนี้เนี่ยพอฟังแล้วทุกคนจะต้องชอบมากเลยครับทุกคนก็คือข่าวดีนี้เนี่ยจะมีอยู่ว่าใกล้จะมีเกมใหม่มาแล้วครับผมซึ่งจะเป็นเกมของไททันเลยนะครับผมก็คือบอกเลยว่าสนุกแน่ จะเป็นเกมของ Attack on Titan เลยนะครับบนมือถือแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือโหลดได้ฟรีๆแบบของจริงบน Play Store เลยนะครับผมก็คือจะไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วนะครับแล้วก็เราจะสามารถเล่นเกมไททันด้วยกันได้แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้นี่คือผมเพิ่งจะเกิดมาก็คือเจอไททันเยอะขนาดนี้แบบมาลุมผมเลยครับเนี่ยรอบนี้นี่คือค่อนข้างจะแปลกอยู่นะครับทุกคนคือแบบเพิ่งเกิดปุ๊บก็คือเจอไททันลุมผมซะขนาดเนี้ยครับทุกคนอันนี้นี่คือค่อนข้างจะงงไปเลยนะครับคือผมมาปุ๊บก็โดนลุมซะเละแบบนี้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนรับคาบไปหมดแล้วครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับข่าวดีที่ผมมาบอกในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยก็คือฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับทุกคนก็จะเป็นตามรูปเลยนะครับเกมที่ใกล้จะเข้ามาให้เราเล่นนะครับจะมีชื่อว่าเกม Attack on Titan Brave Order นะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันมากแน่ครับทุกคนจะเป็นเกมของจริงเลยนะครับทุกคนมาทีนี้ก็คือเราจะตามไปไล่ฟันไททันนะครับแต่ว่าอ๋อทุกคนผมเข้าใจแล้วผมสร้างห้องผิดครับทุกคน ผมเผลอสร้างเป็นโหมดที่ว่าไททันอยู่ข้างนอกกำแพงครับแล้วก็คือเกิดปัญหาของเกมก็เลยทำให้ไททันอยู่ในกำแพงมันก็เลยอยู่ติดกันหลายตัวนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรครับทุกคนบั๊กมันก็ธรรมดาเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบกลับมาแบบโหมดธรรมดาของเราเลยนะครับแล้วก็ เลือกอุปกรณ์แล้วก็ไปฟันกับไททัน ตอนนี้นะครับผมมีอุปกรณ์ระดับสูงสุดของผมอยู่นะครับซึ่งฟันทีเดียวนี่คือตายแน่นอนครับทุกคนนี่มันจะเป็นสไตล์การฟันของ OniiChan Gaming นะครับแล้วก็ใครที่มาใหม่ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดติดตามก็จะเป็นปุ่มแดงๆใต้คลิปของผมนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือฟรีนะครับทุกคนเราก็สามารถกดกันได้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยก็คือฝากเม้นต์กันมาได้นะครับแต่ว่าสำหรับเกมไททันที่ใกล้จะเข้ามาเนี่ยคือเล่นแน่นอนนะครับทุกคนคือคนดูผมชอบเกมไททันผมก็จะเล่นแน่นอนครับทุกคนแล้วก็คือบอกได้เลยว่าสนุกมากแน่ครับทุกคนเราจะได้เจอกันในเกมของ Attack on Titan แบบของจริงก็คือตื่นเต้นครับทุกคนเราก็จะรอไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยทุกคนก็คือเดี๋ยวเราก็รอดูกันอีกทีเลยนะครับในคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็คือเราจะคุยกันเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปถึงเจ้าตัวไททันแอนนี่กันนะครับผม มาทีนี้ก็คือจะรีบดันไปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนมา ต้องจังหวะนี้ก็คือข้างหน้าผมมีไททันยืนหนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะรีบฟันเข้าไปเลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเจ้าตัวพวกแอนนี่เนี่ยคือมันจะมีการปรับให้แบบโหดขึ้นเล็กนึงนะครับทุกคนจะเป็นแบบว่าโหดขึ้นนิดนึงนะครับมันจะแบบวิ่งแล้วคือมันจะวิ่งไวขึ้นนิดนึงนะครับเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยคือมันดูเหมือนแบบมันวิ่งไวขึ้นยังไงไม่รู้อะครับทุกคนในเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับทุกคนคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบเกม Attack on Titan Mobile อัน 3.0 ธรรมดาเนี่ยคือมันจะไม่ได้โดนปรับนะครับเนื่องจากคือคนสร้างเนี่ยคือเขาเสียคอมไปแล้วก็คือเสียไฟล์ไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับทุกคนแต่ว่าคนที่สร้างแบบ mod เนี่ยคือยังมีไฟล์อยู่นะครับเขาก็เลยแบบทำการปรับหน่อยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ปรับต่อแล้วนะครับคือหลังจากนี้เขาน่าจะแบบไม่ได้ปรับเกมนี้ต่อแล้วนะครับก็คือรู้สึกเสียใจอยู่นะครับทุกคนมาทีนี้ก็คือเราจะรีบไปสังหารเจ้าตัวไททันต่อเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้นี่คือรู้สึกว่าการลิ้นพันยังน้อยลงนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนอาการนี้นะครับทุกคนมาเราจะรีบไปหาเจ้าพวกไททันเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนไป นี่ครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าผมเคลื่อนไหวช้าลงยังไงก็ไม่รู้อะครับทุกคนเนื่องจากเดี๋ยวนี้นี่คือติดเล่น Free Fire ครับทุกคนแบบลงคลิป Free Fire บ่อยมากครับทุกคนเดี๋ยวนี้ก็จะแบบทยอยลงคลิปตามที่คนดูขอนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ยเล่นเกมอะไรก็คือผมจะรับฟังทุกคนนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมสอนโหลดเกมอะไรก็ฝากเม้นต์กันมาด้วยนะครับผม มาจังหวะนี้ก็คือเราขึ้นด่านที่ 4 แล้วนะครับก็คือแป๊บเดียวเราก็อยู่กับด่านที่ 4 แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของผมมันจะช้าลงหน่อยนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวนี้นี่แบบไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของโควิดนะครับเราก็คือเรียนกันออนไลน์นะครับอยากให้ผมลงคลิปตอนไหนบ้างอะครับทุกคนคือปกติเวลาผมลงคลิปทีนี่คือจะมีน้องๆคอมเมนต์มาว่าแบบติดเรียนออนไลน์เลยแบบโดดเรียนมาดูผมก็เลยอยากจะแบบลงคลิปให้เป็นเวลาที่แบบคนดูไม่ได้เรียนออนไลน์อะครับทุกคนประมาณ6โมงดีไหมครับทุกคนแบบ6โมงเย็นอะไรเงี้ยครับทุกคนมันจะดีนะแบบก่อน1ทุ่ม6โมงเย็นแล้วก็แบบเราจะนั่งว่างกันพอดีเลยแบบป่านนั้นการบ้านอะไรก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะคิดว่าผมควรลงตอน6โมงเย็นดีไหมทุกคนก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้าง poll community ให้นะครับแล้วเราก็จะไปโหวตกันในนั้นด้วยนะครับผมว่าผมควรลงคลิปตอนเที่ยงเช้าหรือจะเป็นตอน6โมงเย็นนะครับผม คือปกติเนี่ยผมจะลงคลิปส่วนใหญ่เลยนะครับทุกวันเลยผมจะลงตอนเที่ยงนะครับถ้าเกิดเราได้ลงเนี่ยคือผมจะชอบลงตอนเที่ยงเช้านะครับแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าคนดูแบบช่วงนี้มันติดเรียนออนไลน์ไงปกติตอนเที่ยงก็จะมีพักเที่ยงเลยครับทุกคนแต่ก็ผมก็เข้าใจนะครับทุกคนแล้วก็จะแบบคิดคอมเมนต์ในเราก็จะคุยกันในคอมเมนต์เหมือนเดิมครับทุกคนคอมเมนต์นี่คือที่คุยของพวกเราเลยครับทุกคนเราจะคุยกันในคอมเมนต์อีกทีเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนมา แล้วก็นะครับผมรู้สึกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมหาไททันไม่เจอเลยครับทุกคนหนึ่งตัวเนี่ยอ๋อผมเจอแล้วครับทุกคนเนื่องจากคือผมปรับแสงน้อยเลยหาไม่เจอครับทุกคนก็ไม่ไหวเลยทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ไหวเลยคือพอไม่ได้เล่นเกมไททันมานี่คือไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่ไหวเลยครับทุกคนคือมาเดี๋ยวผมจะรีบไปหามันเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนมาผมใช้อุปกรณ์แล้วก็พยายามจะเร่งความเร็วให้สูงขึ้นนะครับทีแรกผมนึกว่ามันหายไปทุกคนทีแรกผมนึกว่ามันหายมาจังหวะนี้ก็คือเราจะขึ้นด่านที่5อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมจะรีบไล่ฟันมันเลยหมดทุกตัวก็แล้วกันนะครับคือมันเป็นสไตล์ของรีไวล์อะครับทุกคนคือที่ไหนมีไททันรีไวล์จะถอยไม่ได้นะครับทุกคนมันเป็นสไตล์การสังหารเจ้าพวกไททันของรีไวล์แอคเคอร์แมนนะครับทุกคนคือจริงๆอ่ะชื่อของผมในเกมจะเป็นออนิจานเนี่ยแหละครับทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นชื่อแบบอักษรพิเศษนะครับแล้วก็คือผมทำชื่อหายนะครับทุกคนก็เลยต้องหาขออนุญาตหาก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะเจอกันด้วยชื่อนี้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปหน้าเป็นคลิปเล่นออนไลน์ก็เม้นมานะครับทุกคนคือเวลาอยู่ระหว่างคลิปเนี่ยแล้วคือผมบอกว่าให้เม้นมาเนี่ยก็คือเราควรเม้นนะครับมันจะได้แบบทำให้เหมือนเราคุยไปพร้อมกับคลิปอะครับทุกคนมันจะทำให้เราได้สนุกไปกับคลิปด้วยนะครับทุกคนคือการที่แบบผมพูดอะไรในคลิปแล้วแบบคือเวลาผมขอให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นประมาณว่าประมาณแบบ6 โมงหรือตอนเที่ยงเช้าดีควรลงคลิปตอนไหนเนี่ยก็คือเราก็เม้นไปด้วยดูไปด้วยมันจะสนุกกว่าเดิมครับทุกคนคือมันเป็นสไตล์ของเราอะครับทุกคนเราจะแบบคุยไปพร้อมคลิปเลยนะครับเราก็คือดูไปด้วยคุยไปด้วยนะครับมันจะสนุกกว่านะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบผมไม่ได้ตอบเม้นต์เนี่ยก็คือต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมจะพยายามแบบตอบเม้นต์ของหมดทุกคนเลยนะครับแต่บางทีมันจะพลาดไปเล็กน้อยนะครับก็คือต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนผมจะพยายามตอบหมดทุกคนนะครับทุกคน ผมอยากจะบอกว่า OniiChan Gaming เนี่ยไม่ยิงคนดูนะครับผมมาทีนี้ก็คือเราจะรีบตามไปฟันเขาเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็คือข้างหน้าผมมีตัววิปริตอยู่หนึ่งตัวนะครับซึ่งมันเป็นตัวสุดท้ายของด่านที่5นะครับทุกคนเฮ้ยมันโดนแขนทุกคนมันโดนแขน มาแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นเกมแบบ mod หรืออยากให้ผมเล่นแบบธรรมดามากกว่าเนี่ยก็ฝากเม้นต์มาด้วยนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าหลังจากที่เกมไททันของจริงมาเนี่ยคือผมจะลดการเล่นเกมอันนี้ลงลดการเล่นเกมอันนี้ลงนิดนึงนะครับแต่ว่าถามว่ายังเล่นอยู่ไหมก็คือเล่นอยู่นะครับทุกคนเล่นออนไลน์กับคนดูอยู่นะครับผมก็คือไม่ต้องห่วงนะครับอย่าเพิ่งลบเกมนี้นะครับเกมนี้ก็คือเราได้เล่นมาค่อนข้างจะนานแล้วก็คือสนุกไปกับเกมนี้ค่อนข้างจะนานด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะไม่ทิ้งเกมนี้ไปนะครับผมมาจังหวะนี้นี่คือผมใกล้จะเป็นเศรษฐีร้อยพันล้านแล้วครับเนี่ยคือเกมนี้นี่คือรวยมากครับทุกคนถ้าเกิดว่ามีตังค์เท่านี้ในเกมพวกเทพมรณะชีวิตนิรันดร์แล้วก็จะเป็นพวก Free Fire เนี่ยคือถ้ามีตังค์เท่านี้นี่คือรวยมากครับทุกคนบอกเลยว่าแบบเก่งสุดนะครับทุกคน แล้วทีนี้เราก็จะแบบรีบไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับคือแล้วก็ทุกคนคิดว่าผมเกลือไหมครับทุกคนเวลาผมเล่นเกมต่างๆแล้วผมสุ่มอะไรแล้วเกลือไหมถ้าเกิดว่าคิดว่าผมไม่เกลือก็ไปดูคลิปที่แล้วของผมได้เลยครับทุกคนเดี๋ยวก็จะรู้เอง มาทุกคนทีนี้ก็คือเราจะรีบไปฟันไททันต่อเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนจังหวะนี้เราอยู่บนด่านที่6นะครับแล้วก็คือจะเหลือไททันอีก1ตัวนะครับหลังจากที่ผมฆ่าตัวนี้ไปนะครับผมมาทีนี้ก็คือเราจะไปตามหาอีกตัวเลยก็แล้วกันนะครับมันอยู่ข้างหน้านี่แหละครับทุกคนคือบางทีผมจะแบบหาไททันไม่ค่อยเจอครับทุกคนเดี๋ยวนี้เนื่องจากไม่ค่อยได้เล่นมานานแล้วก็ผมจะบินสูงไม่ค่อยได้นะครับมันจะเป็นการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติดีครับไม่ใช่บินนะครับทุกคน จังหวะนี้ก็ฟันเข้าไปสิครับผมมาจังหวะนี้เราขึ้นด่านที่7ไปอย่างเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ตัวนี้ล้มเสร็จปุ๊บก็คือขึ้นด่านที่7แล้วก็มีไททันมาหลังผมเลยทุกคนมันคิดจะเหยียบผมเหรอทุกคนมันก็ไม่ได้กินผมอยู่ดีนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือจะไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็คือเราจะดันให้ถึงไททันแอนนี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็จะจบคลิปไปอย่างเรียบร้อยนะครับมาจังหวะนี้ก็คือมีไททันจะมาลุมผม3ตัวนะครับผมจะเก็บให้เรียบร้อยนะครับก็คือมีหลังบ้านตัวหนึ่งแล้วก็ข้างนอกอีก2ตัวนะครับแล้วก็คือเมื่อกี้มันเกือบจะเหยียบผมแล้วเนี่ยศพของมันนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนคือมันก็เหยียบผมผมก็ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคนผมโหดเกินไปอะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือรีบตามไปล่าอีก2ตัวเอ้ยทุกคนตัวนี้มาจากไหนอยู่ดีๆก็วาร์ปมาแล้วเล่นโปรหรอทุกคนแล้วมันเล่นโปรมาจังหวะนี้ตัวนี้ก็ฟันเข้าไปเดี๋ยวนี้นี่คือผมเล่นเริ่มลื่นแล้วครับทุกคนเล่นไปลื่นมากเลยครับทุกคน มาเราไปฟันไททันกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนปะตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่อีกตัวเดียวนะครับแล้วเราก็จะได้ขึ้นด่านที่8แล้วเราก็จะได้ไปเจอกับแอนนี่อีกแล้วนะครับผมคือแต่ละทีที่เจอแอนนี่นี่คือมีความสุขมากเลยครับทุกคนส่วนใหญ่ผมจะชอบแกล้งแอนนี่มากเลยนะครับทุกคนซึ่งมันค่อนข้างจะสนุกนะครับกับการแกล้งเจ้าตัวแอนนี่ไลออนฮาร์ทนะครับทุกคนตอนเขาอยู่ในร่างไททันนี่คือดูค่อนข้างจะสวยแล้วก็คือน่ากวนมากเลยครับทุกคนผมบอกเลยเมื่อก่อนนี่คือผมเห็นแอนนี่แล้วกลัวครับทุกคนคือในเกมเนี่ยคือมันค่อนข้างจะโหดไงคือมันแบบมันต่อยเรามันเตะเราทีเดียวเราตายครับทุกคนแล้วมันก็วิ่งไล่ตามเราค่อนข้างจะไวมากด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือคนละเรื่องเลยครับทุกคนตอนนี้ผมตามไปกวนประสาทแอนนี่ได้อย่างสบายแล้วก็สนุกมากด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยกวนแอนนี่เหมือนผมบ้างเนี่ยก็ฝากเม้นต์มาด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนกวนแอนนี่นะครับและใครอยากให้ผมแจกตั้งค่าของเกม Attack on Titan Mobile บ้างครับทุกคนซึ่งตั้งค่านี้เนี่ยคือค่อนข้างจะโหดมากเลยนะครับผมเคยแจกไปในคลิปเก่าแล้วครับทุกคนแล้วก็ย้อนไปดูใน playlist ของ Attack on Titan Mobile กันได้เลยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปต่างๆของเกม Attack on Titan Mobile เนี่ยก็คือรีบย้อนไปดูเลยครับแต่ละคลิปเนี่ยคือจะสนุกมากเลยนะครับทุกคนกับการที่เราได้เจอกับเจ้าตัวไททันต่างๆได้คุยเล่นกันแล้วก็คือได้เล่นกับคนดูนะครับคนไหนที่แบบเคยออกคลิปผมก็ฝากเม้นต์กันมาด้วยนะครับผม จังหวะนี้ก็คือรีบฟันเข้าไปสิครับทุกคนจังหวะนี้ตัวนี้ตัวเมื่อกี้มันโดนสเต็ปแอคเคอร์แมนเต็มตัวเลยนะครับเนี่ยคือมันเป็นสเต็ปที่ค่อนข้างจะสวยแล้วก็คือได้ตังมาค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้เหลืออีกแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวนี้นี่คือจังหวะนี้บ่อยมากครับทุกคน ก็เป็นสไตล์ของจังหวะนะครับทุกคนมันจะต้องตีเป็นจังหวะดีครับทุกคนว่าจังหวะนี้จังหวะนี้อีกแล้วครับทุกคนข้างหน้าผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำการไปฟันมันเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยมันแอบอยู่หลังบ้านหรืออะไรครับเนี่ยอ๋อมันแอบอยู่ข้างในนี้นะครับทุกคนมันจะแอบไปไหนเนาะก็ฟันมันสิครับเป็นไททันหน้ายิ้มซะด้วยเป็นไททันหน้ายิ้มซะด้วยยิ่งโมโหอยู่นะครับกับเจ้าตัวไททันหน้ายิ้ม มาจังหวะนี้เราขึ้นด่านที่ 9 ไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าผมมาได้ค่อนข้างจะไวแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างจะลื่นอยู่นะครับตอนจบๆเนี่ยแต่ว่าตอนแรกๆนี่คือไม่ค่อยลื่นเลยครับทุกคนเนื่องจากเพิ่งตื่นนะครับแล้วก็ผมเพิ่งตื่นมาทำคลิปนะครับคือวันนี้ขยันนะครับทุกคนมาเพื่อคนดูนะครับก็เลยแบบเพิ่งตื่นปุ๊บเข้ามาทำคลิปเลยครับทุกคนเมื่อคนดูนะครับผมแล้วก็ไหนๆผมทำคลิปให้แล้วตั้งแต่ตอนตื่นเลยนะครับคนดูก็รีบๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง50ไลค์นะครับทุกคนซึ่งคำขอนี้ก็ค่อนข้างจะเบาๆมากเลยนะครับแล้วก็เป็นคำขอแรกของ OniiChan Gaming นะครับทุกคนก็รีบจัดให้ผมเลยสิครับไหนๆผมจัดคลิปให้ละมาจังหวะนี้ข้างหน้าผมมีหลายตัวเลยนะครับแล้วก็เวลาที่ผมโดนลุมผมชอบมากเลยครับทุกคนผมจะฟันมันให้หมดทุกตัวฟันให้ละเอียดไปเลยครับทุกคนฟันให้เป็นชิ้นๆเลยนะครับมันเป็นสไตล์ของผมนะครับผม จังหวะนี้ก็คือเราจะรีบไปด้วยความเร็วสูงเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็มันจะติดบ้านค่อนข้างจะบ่อยนะครับทุกคนมันก็เป็นธรรมดาของเกมนี้แหละครับผมมาจังหวะนี้เราจะรีบฟันตัวนี้ให้เลยก็แล้วกันนะครับเอ้ยมันยังไม่ตายทุกคนเมื่อกี้คือผมฟันเสร็จผมปล่อยเป้าแล้วเอ้ยมันจะต่อยผมมันจะตีผมแล้วมันจะตีผมแทนที่มันจะจับมากินมันกลับตีผมก็แปลกๆอยู่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นไททันหน้ายิ้มแบบวิปริตนะครับเกมนี้มันจะผสมวนๆไปกันนะครับคือมันจะมีทั้งตัวประเภทวิปริตแล้วก็จะมีทั้งตัวประเภทไททันธรรมดาที่ไร้สตินะครับแล้วก็จะยังมีตัวแบบมีสติด้วยก็คือไททันแอนนี่ไททันเอเลนไททันเกาะนั่นเองครับผมมาจังหวะนี้ก็คืออยู่ระหว่างด่านที่ 9 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับและพอหลังจากสังหารตัวนี้เสร็จเราก็จะได้ไปอยู่ด่านที่ 10 ซึ่งในด่านที่ 10 ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวแอนนี่ครับหรือจะเรียกว่าด่านที่ 11 ตัวแรกนะครับหลังจากฆ่าแอนนี่เสร็จก็จะขึ้นด่านที่ 12 เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้คือลืมบ่อยมากครับทุกคนก็คือต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนคือไม่ค่อยจะจดจำครับทุกคนไม่ค่อยจะจดจำอะครับ <laughs> มาทีนี้ก็คือเราจะรีบตามไปฟันพวกมันต่อเลยก็แล้วกันนะครับพวกเจ้าตัวไททันเนี่ยคือเอ้ยตัวนี้มันวิ่งมาไวมากครับทุกคน แล้วก็คือเมื่อกี้ผมติดต่อฟันมันเป็น combo เลยนะครับทุกคนและตังผมเนี่ยอีกไม่กี่ล้านเนี่ยอีกไม่กี่พันล้านผมก็จะขึ้นเศรษฐีพันพันพันล้านแล้วครับทุกคนคือมาไวมากครับทุกคนคือหลักตังมันเยอะจนผมขี้เกียจอ่านแล้วเนี่ยทุกคนมันเยอะมากครับทุกคนมันเยอะมากนะครับทุกคนมาทีนี้ก็คือจะรีบไปฟันต่อเลยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยคือผมไม่มีอะไรจะซื้อแล้วนะครับคือผมเนี่ยรวยมากแล้วก็คือมันมีบางอย่างที่ผมไม่ได้ซื้อด้วยนะครับมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ในการสังหารเจ้าตัวไททันบางตัวครับทุกคนแต่อุปกรณ์พวกนั้นคือราคาค่อนข้างจะถูกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมันไม่โหดนะครับทุกคนความสามารถของอุปกรณ์ที่ผมใช้มันแรงสุดแล้วนะครับคือตอนผมเก็บตังค์ตอนที่ผมเพิ่งโหลดเกมมา ผมซื้ออันโหดสุดเลยทีเดียวนะครับทุกคนคือผมขี้เกียจย้อนไปซื้ออันที่ไม่ค่อยโหดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตผมจะเอาไปซื้ออยู่นะครับจะไปซื้อเก็บไว้เป็นคอลเลกชันครับทุกคนไหนๆมันก็มีขายผมก็จะซื้อให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับเหมาร้านทีเดียวครับทุกคนสายเปย์มาเหมาร้านอ่ะเนาะก็ไปสิครับ มาตอนนี้ก็คือเหลืออีกแค่2ตัวแล้วนะครับหลังจากที่ฟันตัวนี้เสร็จข้างหน้าผมก็เห็นตัวนั้นนะครับแล้วก็จะได้ไปเจอกับแอนนี่แล้วดีใจจังเลยที่จะได้เจอกับแอนนี่อีกรอบมาสิจ้าแอนนี่น้องแอนนี่ผมพร้อมเจอเธอมาจังหวะนี้ก็คือฟันไปแล้วนะครับอย่างเรียบร้อยเจ้าตัวที่10ของด่านที่10แล้วแอนนี่มาแล้วครับทุกคนเฮ้ยมันจะเตะผมมันจะเตะผมมันจะเตะผมเอาทุกคนตายครับทุกคนมันมาอยู่ดีๆมันก็มาแบบนี้ครับทุกคนมันโดนปรับความเร็วเนี่ยทุกคนดูดิอยู่ดีๆมันมาเหมือนโปรเลยแล้วผมจะแกล้งรังแกแอนนี่ต่อเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหันไปดูนะครับมันตามผมเอ้ยมันตามผมติดๆเลยนะเนี่ยทุกคนปกติแต่ละทีที่ผมแกล้งแอนนี่นี่คือมันจะตามผมไม่ค่อยได้แต่ยังไงตอนนี้มันก็ตามผมไม่ค่อยได้อยู่นั่นแหละครับเฮ้ยมันเตะผมนะมันเตะผมนะมันเตะผมทุกคนมันเก่งว่ะทุกคนเดี๋ยวนี้แอนนี่เก่งนะไปฝึกมาทุกคนแอนนี่ไปฝึกมาแต่ยังไงก็คือคงจะแบบไม่ได้รอดจากผมแล้วครับผมจะแกล้งแอนนี่เหมือนเดิมนะครับโดยการขึ้นไปอยู่บนบ้านและน้องแอนนี่ก็ทำอะไรผมไม่ได้อีกแล้วครับทุกคนดูนี่สิแอนนี่นะทำอะไรฉันไม่ได้อีกต่อไป จังหวะนี้ก็เต้นใส่หน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนมันก็เรื่องจะกวนประสาทมากเลยนะครับเนี่ยคือการที่หัวหน้ารีไวจะมาเต้นกวนประสาทพวกแอนนี่แบบนี้นะครับมันทำให้เขาหัวร้อนมากเลยนะครับแล้วก็ดูดิครับทุกคนมีไออะไรขึ้นจากหัวเต็มเลยไหนๆหัวร้อนสักขนาดนี้แล้วผมขอไปฟันเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนมันฟันยากขึ้นนะครับเจ้าตัวแอนนี่มันฟันยากขึ้นแต่ยังไงก็เสร็จผมอยู่แล้วครับทุกคนมันไม่รอดจากผมหรอก เฮ้ยทุกคนทำไมมันฟันไม่เข้าเลยวะแล้วก็ฟันไปอย่างเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จบไปกับความน่ารักของแอนนี่เท่านี้นะครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับชอบข่าวดีของผมไหมก็ไปคุยกันในเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมเอาละครับไปละบ๊ายบาย